หลังจากที่เราใช้ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคนก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าของเราจะดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ดูแบบว่ามีออร่าแบบว่าผิวไม่แห้งตึงนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตัวเนื้อครีมกันจ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ onprapastory อีกแล้วนะจ๊ะในคลิปนี้นะคะทุกคนเราออกมานอกสถานที่นะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงคลื่นทะเลหรือว่าไม่ได้ยินกัน นะจ๊ะในคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวครีมซองอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนแต่วันนี้จะเป็นเจลน้ำตบของ Watermelon นะคะทุกคนเป็นของ Face to Face นั่นเองนะคะจะเป็นนี่เลย Face to Face Watermelon Soothing Gel นะคะเป็นเจลแตงโมเข้มข้นนะคะทุกคนที่ผสานคุณค่าของกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนเข้ามาอยู่ในซองนี้นะจ๊ะทุกคนคือแบบว่าทำให้ผิวหน้าเรานุ่มชุ่มชื่นกระจ่างใสแถมยังให้หน้าเรามีออร่าและยังช่วยบำรุงผิวจากคอลลาเจนเพิ่มความขาวออร่าด้วยกลูต้าอีกด้วยนะจ๊ะทุกคนหลังจากที่เราใช้ไปแล้วอาทิตย์หนึ่งนะคะทุกคน ก็จะรู้สึกว่าผิวหน้าของเราจะดูชุ่มชื่นขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ดูแบบว่ามีออร่าแบบว่าผิวไม่แห้งตึงนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตัวเนื้อครีมกันจ้า ตัวเนื้อเจลน้ำตบนะคะน้ำตบแตงโมจะเป็นเนื้อเจล สีชมพูแบบนี้นะคะทุกคนสีชมพูสีแบบ ใสๆแบบนี้นะคะเราจะลองเกลี่ยทั่วมือนะคะทุกคน จะสัมผัสได้ถึงความชุ่มชื่นนะคะทุกคน มันชุ่มชื่นนะทุกคนถ้าทุกคนเอาตัวเนื้อเจลตัวนี้นะคะไปแช่ในตู้เย็นแล้วออกมาทานะคะทุกคนจะรู้สึกถึงความโคตรของโคตรชุ่มชื่นนะคะทุกคนนี่นะจ๊ะ เขาก็จะซึมเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็วนะคะเหมาะมากๆสำหรับที่แบบว่า ก่อนนอนนะคะทุกคนสามารถมาร์กหน้าโดยไม่ต้องล้างออกนะคะคือชโลมลงบนผิวหน้านะคะแล้วก็มาร์กก่อนนอนทุกวันทุกวันผิวหน้าก็จะมีความนุ่มชุ่มชื่นผิวกระจ่างใสออร่านะจ๊ะทุกคน ตัวเจลน้ำตบ Watermelon Soothing Gel ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสารสกัดเข้มข้นจากแตงโมฟื้นบำรุงผิวที่แห้งกร้านให้ความชุ่มชื่นดูอิ่มนานยาวนาน ดูสุขภาพผิวดีขึ้นน่าสัมผัสนะจ๊ะ แล้วก็จะมีกลูต้านะคะที่ช่วยให้ผิวหมองคล้ำและดูกระจ่างใสขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำและดูจางลง สีผิวก็สม่ำเสมอ แล้วก็จะมีตัวคอลลาเจนนะคะ ที่ช่วยให้ผิวเราเนี่ยเรียบเนียนนุ่มลื่นและดูละเอียดอ่อนเยาว์เหมือนผิวเด็กกลับมาย้อนวัยอีกครั้งหนึ่งจ้า 1 ซองก็จะอยู่ที่ปริมาณ 50 กรัมนะจ๊ะทุกคน หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ในราคา 49 บาทเท่านั้นเองจ้า หาซื้อง่ายมาก ราคาย่อมเยามาก อย่าลืมไปหาซื้อกันนะจ๊ะ มาลองใช้กัน สำหรับใครที่มีผิวที่แบบว่าแห้ง ยิ่งช่วงนี้ยิ่งหน้าหนาวนะคะทุกคน คนที่มีผิวแห้งก็จะยิ่งแห้งไป ต้องเพิ่มความชุ่มชื่น แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใสกับผิวหน้าของเรานะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กก็ฝากกด Subscribe กด ติดตามแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเล็กด้วยนะคะ ถ้าในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มานอกสถานที่นะเนี่ยดูบรรยากาศทะเลทะเล อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศทะเลนะคะ ที่เล็กออกมาแบบ ทำคลิปนอกสถานที่นะทุกคน เป็นชายหาดเล็กๆนะคะ เขาเรียกว่าชายหาดกระทิงลายนะคะทุกคน ใครสนใจก็แวะเวียนมา นั่งเล่นชิลๆนะคะ มีร้านน้ำร้านอาหารร้านลูกชิ้นทอดร้าน ก๋วยเตี๋ยวเล็กๆนะคะ ทุกคนลองมาอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ